นายสุรศักดิ์ เพชรสว่าง หรือสจ.ปุ๊ก อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ผู้สมัครสสบุรีรัมย์พรรคเพื่อไทยเขตแปดหมายเลขหก หรืออดีตแกนนำนปชจังหวัดบุรีรัมย์บุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อโสภณ เพชรสว่าง อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรและอดีตสสบุรีรัมย์ นายสุรศักดิ์ เพชรสว่างหรือสจ.ปุ๊กอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ว่าที่ผู้สมัครสสบุรีรัมย์พรรคเพื่อไทยเขตแปดรองบิดาคือนายโสภณ เพชรสว่างอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรและอดีตสสบุรีรัมย์ได้ทำพิธีเปิดศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทย โดยมีประชาชนมาร่วมเปิดศูนย์พรรคจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายสุรศักดิ์ เพชรสว่างหรือสจ.ปุ๊กว่าคิดยังไงกับการลงสมัครเลือกตั้งในครั้งนี้สจ.ปุ๊กตอบว่าการที่ตนเองมาลงสมัครรับเลือกตั้งสสในนามพรรคเพื่อไทยเขตแปดหมายเลขหก ตนมั่นใจว่าจะได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนในเขตแปดครั้งนี้ถึงแม้ว่าตนเองจะเป็นผู้สมัครคนรุ่นใหม่แต่เพราะตนเองทำงานการเมืองมาโดยตลอดเคยเป็นประธานนปช จังหวัดบุรีรัมย์และอีกอย่างขณะนั้นได้ลงพบปะพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนับสิบปีให้กำลังใจช่วยเหลือทุกเรื่องที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนและโดยเฉพาะคุณพ่อโสภณ เพชรสว่างอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรและอดีตสสบุรีรัมย์ท่านเป็นคนที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดและการสู้ศึกเลือกตั้งในครั้งนี้เชื่อมั่นในนโยบายของพรรคโดยเฉพาะนโยบายค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทยกระดับสามสิบบาทรักษาทุกโรค ยาเสพติดต้องหมดไปช่วยล้างหนี้ให้กับประชาชน จังหวัดบุรีรัมย์มีผู้สมัครสส ทั้งสิบเขตรวมหนึ่งร้อยสิบสองคนจากยี่สิบพรรค กกต.ได้เร่งตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งในจำนวนนี้มีพรรคการเมืองที่ส่งลงสมัครครบทั้งสิบเขตจำนวนเก้าพรรคการเมืองได้แก่พรรคประชาไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรคภูมิใจไทยและพรรคไทยภักดี
ได้เรียนว่าวันนี้ ทางสมาชิกพรรคเพื่อไทยเขตแปด ได้รวมกันเปิดศูนย์ประสานงาน เพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์และก็ปัญหาต่างๆจากพี่น้องประชาชน ในการประสานงานของพรรคเพื่อไทย ก็กราบเรียนพี่น้องที่เคารพว่าพรรคเพื่อไทย อดีตก็คือพรรคไทยรักไทยซึ่ง มีทักษิณ ชินวัตรท่านเป็นหัวหน้าพรรค ขณะนี้กราบเรียนด้วยความมั่นใจว่าจากการที่สมาชิกได้ลงพื้นที่ ปรากฏว่าประชาชนยอมรับ ต้องการให้ พรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลอีกเพื่อจะแก้ไขปัญหาความยากจนให้แก่พี่น้องประชาชน ซึ่ง ทางคณะทำงานก็ได้วางแผน ให้ผู้สมัครทุกคน เข้าลงพื้นที่เพื่อชี้แจงนโยบายผลงานที่ผ่านมาว่าพรรคเพื่อไทยนั้นได้พูดประกาศนโยบายและก็ทำจริง อย่างเช่น รักษาสามสิบบาททุกโรค ซึ่งได้มีการประกาศไปตั้งแต่ ตอนอยู่พรรค ไทยรักไทย ซึ่งตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อแล้วก็ถูกโจมตีหาว่าสามสิบบาทตายทุกโรค แต่เมื่อท่านทักษิณได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้ใช้อำนาจ ในการสั่งการให้ทางกระทรวงสาธารณสุข ให้โรงพยาบาลทุกแห่ง เก็บค่ารักษาพยาบาลกับประชาชนที่สามสิบบาททุกโรคทำให้พี่น้องคนยากคนจนนั้น หายเจ็บหายปวดหายไข้จากสามสิบบาททุกโรคจากนโยบายของท่านทักษิณ นโยบายของพรรคเพื่อไทย ในขณะนี้พรรคเพื่อไทยก็กำหนดนโยบาย เพิ่มเติมอีกว่าสามสิบบาทรักษาได้ทุกแห่งขอให้มีบัตรประชาชนอย่างเดียวพอ แล้วก็มีนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาความยากจน โดยการ ทำให้ราคาผลิตผลเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือก มันสำปะหลังยางพาราและข้าวโพดให้มีราคาสูงขึ้น เพื่อพี่น้องทั้งหลายนั้นจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นได้จะได้หมดหนี้หมดสิน นะครับเพราะฉะนั้น ผมและคณะทำงานของพรรค เพื่อไทยมีความมั่นใจว่า ในจังหวัดบุรีรัมย์นั้นเราจะได้รับ การเลือกจากพี่น้องประชาชน ทั้งสสเขตและสส ปฏิริษีบัญชีรายชื่อ ก็ขออนุญาตกราบเรียน พี่น้องทุกท่านที่ได้กรุณาเลือกสสเขตและก็สสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยครับต้องขอบคุณทุกคนครับ
ตอนนี้นี่ เราต้อง เราต้องขาย นโยบายของพรรค เรามีนโยบายดีๆที่จะมอบให้กับประชาชน เราต้องนำเสนอตรงนี้ให้ประชาชนได้รับทราบ ว่าถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยแล้วเราจะได้นโยบายอะไร เป็นนโยบายที่สามารถจับต้องได้ เป็นเป็นเป็นพื้นที่อ่าเป็น นโยบายที่สามารถทำได้และทำจริง เราเคยเห็นอดีตที่ผ่านมา เมื่อครั้งก่อนที่ท่านทักษิณชินวัตรเนี่ย ในนามพรรคไทยรักไทยนำเสนอนโยบายให้พี่น้องได้รับทราบพี่น้องฟังแล้วพี่น้องเชื่อเชื่อมั่น ว่าทำได้พี่น้องก็เลือก พรรคเพื่อไทยเหมือนกันครับก็เอานโยบายเอามาสานต่อเหมือนรักษาสามสิบบาททุกโรคก็มาปรับ เมื่อก่อนรักษาสามสิบบาททุกโรคเนี่ยเข้าโรงพยาบาลได้ โรงพยาบาลในพื้นที่ ถ้าจะไปโรงพยาบาลจังหวัดก็ต้องมีหนังสือส่งตัว
อืม
ตอนนี้การปรับก็สามารถที่จะใช้บัตรประชาชนใบเดียวเข้าได้ทุกโรงพยาบาล
อืม
ครับ
นี่ทำเห็นเห็นเลยทำได้ได้จริงด้วย
ทำเห็นเห็นเนี่ยคือคือพี่น้องมีความเชื่อมั่น
อืม อืม
เหมือนเราเราเลี้ยงไก่ชนน่ะไก่ชนเนี่ย ก็ต้องดูเหล่าดูกอมัน พ่อพันธุ์ดีไหมแม่พันธุ์ดีไหม
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันครับ นโยบายดีๆที่ทำมาแล้วเนี่ยเราสามารถทำต่อได้ และพี่น้องเชื่อมั่นว่าสามารถทำได้
อืม ครับ
ในการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าพี่น้อง จะ ทำ แลนด์สไลด์ ให้กับพรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับไปหลายพื้นที่มาแล้ว
ครับไม่มีความหนักใจระหว่างคนเก่าคนใหม่ใช่ไหม
ก็ถามว่าหนักใจไหมก็กังวลอยู่เรื่องเดียวอะ ระหว่างกระแสกับกระสุน ถ้าชกกันตัวต่อตัวนะครับผมไม่กลัว
อื
ไม่กลัวครับ
มพรรคเพื่อไทยมีจุดเด่นจุดขายอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
พรรคเพื่อไทยมีจุดเด่นสังเกตจากการที่เปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ในนามของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย พี่น้องชื่นชอบชื่นชม และต้องการอยากให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมาเป็นนายก
อืม
เขาเชื่อว่า พ่อทำไว้แล้วเนี่ยลูกก็สามารถที่จะสานต่อได้
ครับอืมจุดเด่นของผู้สมัครเองนะครับที่ชาวบ้านที่เขามองเห็นยังไง
ครับ ก็ ในส่วนตัวของผมนะครับเป็นคนที่ตามที่ชาวบ้านเขาพูดคุยกันบอกว่าเป็นคนที่คบง่ายใช้คล่อง
อืม
มีปัญหาปรึกษา
อืม
ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่ทนายนะครับแต่ผมก็มีทนายส่วนตัวของผมที่คอยปรึกษาไว้สองคนคือทนายเก้าปิศริกับทนายบุญส่งจูฟู
ครับ
ที่จะคอยให้คำปรึกษาเราช่วยเหลือพี่น้องมาตลอด
อืม คือพูดง่ายก็คือตัวบทบาทของพี่เองเนี่ยเดิมทีแรกก็เป็นเป็นแกนหลักในการที่พามวลชนมาต่อสู้ในระบอบ
ครับ
ประชาธิปไตยมาตลอด
คือคือผมเป็นเป็นแกนนำเป็นประธานพูดตรงๆเป็นประธานเสื้อแดงจังหวัดบุรีรัมย์ เคยพาพี่น้องไปร่วมต่อสู้ไปเรียกร้องหาความถูกต้องชอบธรรม
อืม
นะครับแล้วก็ เป็นโอกาสที่ดีที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ไปตรงไหนเขาก็จำได้ เขาก็ให้การสนับสนุน นี่นี่คือสิ่งที่ที่ผมไปอย่างเช่น อำเภอโนนดินแดงอำเภอประคำ
อืม
อำเภอหัวตำนบซึ่งเป็นอำเภอที่ ผมห่างห่างพื้นที่ไปมากแต่พอเราเข้าไปครั้งแรกมันได้รับความอบอุ่นมาก
อืม
เขาไปเห็นโอ้ย มันมันน่าชื่นใจเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ย ถามว่า เรา จะเอาอะไรไปสู้เขา เหมือนทางพรรคเขาบอก เขาสาดกระสุน เราก็สาดนโยบาย
อืม
เอานโยบายเข้าถึงพี่น้องให้มากแล้วก็เข้าไปบอกกล่าวพี่น้องว่านโยบายเราเป็นแบบไหนอะไรยังไง
กระแสเรื่องแกนนำที่เบี่ยงเบนไปอยู่ตรงข้ามอย่างนี้ ตรงนี้จุดตรงนี้ประชาชนคนเสื้อแดงเองหรือ ลุงเฉยหนักใจว่าเอ๊ะมันจะมีผลไหม
คือคือผมดูแล้วว่ามันไม่มีผลหรอกครับ
ครับ
กลับเป็นผลดีสำหรับที่สำหรับเราที่เขาหนีไป
อืม อืม
เพราะพวกนี้เนี่ย ไม่มีหัวใจ เลือดคนเสื้อแดง
อืม
มันจางไปหมดแล้วมันไม่มีไม่ไม่มีผลแล้ว
ครับ
ถ้าคนเสื้อแดงจริงๆเนี่ย จะโดนอะไรกระทบกระทั่งยังไงจะหนักจะอะไรยังไง หัวใจมันยังเป็นคนเสื้อแดงยังไงมันก็ไม่หนี
กี่ปีแล้วที่กรอบภายใต้กติกาคำว่าประชาธิปไตยของพี่เองเนี่ยกี่ปีมาแล้วเนี่ยครับได้ประมาณ
โอ้มันน่าจะเป็นสิบปีไปแล้วเนี่ย
อืม
สิบปีที่ผมต่อสู้ สิบปีที่เรียกร้อง
อืม
ช่วยเหลือพี่น้องมานี่ ก็ไม่น้อย
ไม่น้อย
ครับ
คือพูดง่ายคือตั้งแต่ไม่ได้เป็นก็ลงพื้นที่ตลอดกิจกรรมตลอด
คือคือไม่ได้เป็นสจ ก็ลงพื้นที่ มีงานการอะไรพี่น้องบอกก็ไป
ครับ
งานเล็กงานใหญ่ไปหมดขอให้พี่น้องบอก อย่างเช่นเราบางทีบางครั้งก็บอกโอ้ย
อืม
งานศพเนี่ย ไม่มีไม่มีญาติ เผาตอนสองโมงเช้า มีห้าคนหกคนผมก็ไป ใช่คือคือเรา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  เขาให้เกียรติเราอะ
อืม
เราก็เราก็ยินดีแล้วเราเราก็ไปร่วม
ครับ
ไม่ได้ว่าถือว่าต้องเป็นงานใหญ่ตระกูลใหญ่ๆไม่จำเป็น
มีอะไรที่ฝากถึงประชาชนคนที่รับดูรับฟังตรงนี้แล้วมีอะไรที่จะแบบว่าแนะนำตัวเองได้ไหมครับพี่
ก็อยากจะฝาก พี่น้องประชาชน ในเขตเลือกตั้ง หรือพี่น้องประชาชนทั้งประเทศก็ได้ ตอนนี้เนี่ย อำนาจอยู่ในมือท่าน วันที่สิบสี่จะเป็นวันที่ท่านจะต้องตัดสินใจ
อืม
ว่าท่านจะเลือกใคร
อืม
อนาคตอยู่ในมือของท่านแล้ว
อืม
นะครับอนาคตของลูกของลูกหลานก็อยู่ในมือของท่าน
อืม
ท่านจะต้อง ตัดสินใจว่าจะเลือกอนาคตยังไง
อืม
ฝากแค่นี้แหละครับ ครับ
เยี่ยมเลย
ขอบคุณ
News24 ราชทิพย์ศรีรายงาน